พี่อคิน พี่อคินครับ พี่อคิน ลู
โอ้ย
พี่ชอบสีเขียวขี้ม้าเหรอครับ
ไม่อะ
ไม่ชอบแล้วเลือกทำไมครับ
กดผิดไงเรา
แล้วถ้าให้เลือกใหม่ พี่จะเลือกสีอะไร
ทำไมต้องบอกวะ
ถ้าให้เดา สีขาวใช่ไหมครับ
เชย
แสดงว่าสีแซน
ไอ้นี่นี่
สีแซนก็ดีนะครับ เดี๋ยวถ้าซื้อเสร็จเนี่ย ผมจะขับไปรับพี่ตอนนี้เลย
ใครเขาขอให้มารับกันเล่า
ก็พี่เป็นคนเลือกสีรถให้ผม ผมก็อยากให้พี่เห็นเป็นคนแรกไง
ทำอย่างกับฉันเป็นคนกดโหวตคนเดียวกันแหละ
แล้วตอนนี้พี่อยู่ไหนครับ
ดารากระแสเนี่ยเขาทำตัวมึนอย่างนี้ทุกคนเลยวะ
พี่อคิน พี่อคินครับ พี่อคิน ลู
โอ้ยน่ารำคาญอะไรนักหนาเนี่ย
ผมแค่ถามว่าพี่อยู่ไหนเอง
อยู่สวนแถวบ้านพอดีวันนี้ไม่มีงานก็เลยมาเดินเล่น
ใช่สวนที่มีตู้กดน้ำช็อกโกแลตที่พี่ชอบใช่ไหมครับ
เฮ้ยรู้ได้ไงวะเป็น stalker เหรอเอ้าหายไปไหนอะ
ขอโทษนะครับ พอดีพี่ฟอร์ดเพิ่งแจ้งมาว่ามีตารางแทรกมานิดหน่อยครับ ผมไปไม่ได้แล้วนะ
อยากจะมาก็มาอยากจะไปก็ไปฮัลโหล
เสียงแข็งเชียวหงุดหงิดอะไรเหรอ
ไม่มีอะไรหรอก พี่มีอะไรอะ
พรุ่งนี้ว่างไหม มาหาฉันหน่อยสิ พอดีฉันมีโปรเจกต์ใหม่น่าสนใจอยากจะให้นายเล่น แวะมาคุยรายละเอียดกันก่อน ว่านายสะดวกใจไหม
สะดวกสิพี่ ทำไมผมต้องไม่สะดวกด้วย
เพราะฉันมีคนที่อยากให้นายร่วมงานด้วย